เดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรก็คุณทักษิณก็ทำตัวเองทั้งนั้น
ค่ะ
ไม่ได้มีใครไปทำอะไรคุณทักษิณนะ
อืม
และก็วันนี้ก็สรุปจบเนี่ยนะครับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย นะครับที่เคยเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับ มีอันเป็นไปเพราะถูกยึดอำนาจยึดอำนาจตุลาการพิวัตรคตส แต่มาสารภาพสิ้นว่ากระทำความผิดจริงมันก็ไม่เกี่ยวกับการถูกยึดอำนาจไม่เกี่ยวคตสไม่เกี่ยวตุลาการพิวัตรทั้งนั้นอ่ะ ผมไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยอธิบายเนี่ยนะครับก็หน้าหงายกันไปตามๆกันทีนี้เนี่ยนะครับก็มีติ่งบางจำพวกก็ยังเอาเหตุผลนี้มาอยู่
ค่ะ
นะครับก็ยังพยายามแท็ก
อา
นะครับแบบปลากระดีติดโคลนอ่ะ ก็ยังแท็กกันแบบนั้น
อืม
แต่ทำไมเอสหรัฐอเมริกา มันไปลงทุนในประเทศคอมมิวนิสต์อ่ะ ไม่มาลงทุนในประเทศประชาธิปไตยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันจึงคำตอบก็คือว่า มันไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบนี้
อา
นะครับเพราะเนี่ยนะครับประชาธิปไตยที่คิดราคาค่าหัวเนี่ย มันไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีการสังคายนากันเนี่ย คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ตลอดระยะเวลาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในช่วงสิบเจ็ดปีนี้
อืม
นะครับถ้าถ้าเขาคิดแบบนี้ได้เนี่ย เขาจะหนีออกนอกประเทศทำไม
อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกหลายครั้งว่าไม่มีใครคนไทยคนไหนไล่เขาออกนะ
ค่ะ
และก็ไม่มีคนไทยคนไหนบอกห้ามเข้าประเทศ เขาออกเอง และไม่เข้ากลับประเทศเอง เพราะเนี่ยนะครับไม่ประสงค์จะติดคุกอะ แปลความง่ายๆไม่อยากติดคุกจึงไม่กลับมานะ เพราะนี่นะครับถ้ายอมติดคุกเนี่ย เขาจะเสียเวลาไปสิบเจ็ดปีทำไม เห็นไหม
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยก็ก็วัดใจดูผมก็ไม่อยากเขาหนีนะ
ค่ะ
นะครับเขาควรได้ใช้ความรับผิดชอบ
อืม
เพราะนี่นะครับ ระหว่างอยู่เมืองนอก หรือว่าอยู่ในเรือนจำซึ่งมันไม่ง่ายแบบเดิมแล้วนะ
ค่ะ
เพราะนี่นะครับถ้า ถ้าศาลวินิจฉัยเป็นอื่นเนี่ย นะครับแล้วก็เห็นว่าเป็นการละเมิดอำนาจศาล ราชทัณฑ์ก็เหนื่อย นะครับโรงพยาบาลตำรวจแทบจะปิดประตู ทีนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักแต่อย่างที่ผมบอกว่า อยากจะออกก็ไม่ได้ง่ายนะ
ค่ะ
กับภายใต้สถานการณ์แบบนี้ถ้า นะครับถ้าไม่เป็นบุคคลที่ถูกติดตามนั้นออกตรงไหนก็ได้ระดับเนี้ย
อืม
นะครับรู้เส้นทางกันอยู่เนี่ย
อือฮึ
แต่ว่าพอสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ง่ายก็ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับมันยากลำบากเหมือนกันนะ
หรือในวันนั้นมีโอกาสเพียงเสี้ยวหรือนิด สักนิดหนึ่งไหมคะ ที่ทุกอย่างมันจะพลิกแล้วกลายเป็นว่าคุณทักษิณจะรอด
คืออย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ คือทั้งหมดเป็นดุลพินิจของศาลแต่ว่า โดยความรู้สึกของตัวคุณทักษิณเอง พร้อมจะเชื่อแบบนี้ไหมล่ะ
อืม
พร้อมจะเชื่อไหม
ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีเท่าคุณทักษิณหรอก
ค่ะ
เขาก็ต้องชั่งน้ำหนักเหมือนกันว่าจะแบกความเสี่ยง นะครับหรือว่า จะตัดสินใจโดย พบความเสี่ยงอีกแบบหนึ่ง เพราะนี่นะครับถ้าออกนอกประเทศและถูกจับได้เนี่ย นะครับหลังจากศาลออกหมายจับนี่ งามไส้เลยนะ
ค่ะ
เห็นไหมสถานการณ์ก็จะกลายเป็นอีกอย่างหนึ่ง คือในภาวะนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พอทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ตรงไปตรงมาตั้งแต่ต้น ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ มันควรที่จะได้ใช้ชีวิต อย่างสงบในประเทศนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นไปตามทุกอย่าง นะครับเป็นไปตามพระบรมราชโองการ เป็นการและก็เป็นไปตามที่ตัวเองแสดงเจตนาตั้งแต่ต้น แต่มันก็ไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่า เดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรก็คุณทักษิณก็ทำตัวเองทั้งนั้น
ค่ะ
ไม่ได้มีใครไปทำอะไรคุณทักษิณนะ
อืม
และก็วันนี้ก็สรุปจบเนี่ยนะครับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย นะครับที่เคยเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับ มีอันเป็นไปเพราะถูกยึดอำนาจถูกคอตสถูกตุลาการพิวัตรก็คุณทักษิณมาสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดินเอง ว่ากระทำความผิดจริงความผิดจริงก็คือตามคำพิพากษา นะครับในคดีที่ศาลตัดสินเนี่ย ทีนี้เนี่ยนะครับ แล้วยังไงจะไปอธิบายแบบหน้าโง่แบบไหนได้ต่อ เนี่ยครับไอ้ที่อธิบายมา สิบเจ็ดปี ว่าเป็นเพราะนี่นะครับสองมาตรฐานถูกยึดอำนาจตุลาการพิวัตรคตส แต่มาสารภาพสิ้นว่ากระทำความผิดจริงมันก็ไม่เกี่ยวกับการถูกยึดอำนาจไม่เกี่ยวคตสไม่เกี่ยวตุลาการพิวัตรทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องตัวเองทั้งนั้น
ค่ะ
และบรรดากองเชียร์เนี่ยนะครับผมไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยอธิบายเนี่ยนะครับก็หน้าหงายกันไปตามๆกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับก็มีติ่งบางจำพวกก็ยังเอาเหตุผลนี้มาอยู่
ค่ะ
นะครับก็ยังพยายามแท็ก
อ่า
นะครับแบบปลากระดีติดโคลนนะ ก็ยังแท็กกันแบบนั้น
อืม ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนั้น จะให้ประชาชนมีความรู้สึกเหมือนเดิมนั้น ยากมาก
อืมไม่ได้แล้ว
นะครับไม่ไม่มีมนต์ขลังนะครับอย่างเดิมกันอีกต่อไป
ค่ะ สิ้นมนต์ละ
คือคนเราเนี่ยนะครับ ในทางการเมืองเขาอาจจะมีวิธีการนะ
ค่ะ
แต่ในเรื่องการร่วมเป็นร่วมตายของคน ถามว่าเนี่ยนะครับ ใครจะออกมาร่วมเป็นร่วมตาย นะครับผมนำประชาชนอยู่กันถึงนาทีสุดท้ายทำไมผมไม่รู้อารมณ์ แล้วก็หลังจากนั้นอีกยาวนาน
ค่ะ
ที่ไปเรียกร้องต่างๆมันกลายเป็นโอละพ่อหมด นะครับสิ่งที่ไปต่อสู้มันคือสิ่งที่กระทำเองทั้งสิ้น นะครับมันกลายเป็นว่าเอ้า เราเองก็เหมือนนะครับ มีความเชื่อในทางที่ผิดพระเจ้าตัวมาสารภาพ
ค่ะ
พอชั้นสิบสี่นี่หลักเรื่องสองมาตรฐานไปเลย นะครับเรื่องอภิสิทธิ์ชนไปเลย ทีนี้เหลืออะไรไปอธิบาย นะครับเอาเรื่องกฎหมายเนี่ยที่มาพูดกันนะ ก็คุณไปถอนมาเองอะ
ค่ะ
นะแล้วแล้วยังไงจะเสนอใหม่อะ
อืม <chuckles>
คือมันอธิบายมันมันมันไม่ได้
ค่ะ
นะครับว่าว่าเรื่องที่มันควรจะทำมันมันควรจะรับผิดชอบอย่างตรงไปตรงมา
อืม
แต่ว่าเห็นไหมมันเพื่อเพื่อประโยชน์ของการหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
พูดอะไรก็ได้ เห็นไหมพอมาวันนี้ก็มาพูดอีกเอ้าแล้ววันนั้นไปถอนทำไม
อืม
แล้วก็ถอนก่อนคุณทักษิณออกวัน
ค่ะ มีผลต่อองค์กรอิสระ
อ่าก็อธิบายก็มันก็กระทบอยู่แล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่เขียนกฎหมายไม่รู้ไง
ค่ะ
นะครับและเสนอรอบนี้ไม่กระทบอ่ะ
อืม เอ๊ะ หรือไปแก้บางถ้อยคำหรืออะไรไหมคะ
มันแก้ไม่ได้หรอก
อา
นะครับแก้หลักการคือแก้ภาษาได้อะไรได้บ้าง
ค่ะ
แต่ว่าเป้าเป้าอ่ะมันแก้ไม่ได้
อา
นะครับคือหมายความว่าเป้าหมายความต้องการมันแก้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับมันก็มันก็เท่าเดิม
อืม สาระสำคัญเนี่ย แตะ แตะไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าถึงจุดจบของคุณทักษิณจริงๆ คุณทักษิณไม่อยู่แล้วการเมืองไทยก็จุดจบเหมือนกันไหมคะ วันนี้ก็โอ้โหชุลมุนมากกรณีหัวสว
ก็อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องสวก็ยังเป็นสงคราม
อืม
กันอีกพอสมควร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าของคุณภูมิธรรมก็ถูกร้องเพิ่มเข้าไป
ค่ะ
ที่มีข่าวทำคำชี้แจง เพิ่มเติมเข้าไป
อืม
แต่หลักก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่ถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่และปลายทางจะรอดนะ ก็มีตัวอย่างให้เห็นเรื่องความไม่รอดต่างๆเส้นทางในศาลรัฐธรรมนูญไปเร็ว
ค่ะ
แต่เส้นทางในกกตกับ ดี เอส ไอ เนี่ยอย่างไรก็ช้ากว่าศาลรัฐธรรมนูญโดยรูปแบบกลไก นะครับเราจะเห็นการเมืองเนี่ยมันจะถูกละเลงยับกว่าไม่มากกว่านี้ นะครับจนกระทั่งว่า ปลายทางเนี่ยนะครับของความ นะครับของความเละเทะเนี่ย นะครับจะเดินไปถึงจุดไหนอย่างไร แต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยแต่ละฝ่ายก็คงจะมองเห็นว่า สภาพการของบ้านเมืองเนี่ยมันหนักเต็มที
ค่ะ ค่ะ
หลายอย่างเนี่ยนะครับมันก็เป็นการตั้งคำถามเหมือนกันว่า เราเนี่ยอยู่ในประชาธิปไตยที่ถูกต้องไหม
อืม
คำว่าประชาธิปไตยที่ถูกต้องประชาธิปไตยแบบแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นะครับนี่เราต้องการแบบนี้ใช่ไหม นะครับทุกคนรู้ นะครับตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาเนี่ย ทุกคนต่างก็รู้ต่างก็เห็นกันหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับและท้ายที่สุดเนี่ย มัน มันมีปัญหาซ้ำซ้อนกันไปหมด เรากลายเป็นรัฐราชการ ข้าราชการสามล้านกว่าคน นะครับแล้วในขณะที่ แต่ละเรื่องราวเนี่ยนะครับมีคน ต้องจ้างคนซ้ำซ้อนอยู่ สามสี่นะครับสามสี่จำพวกด้วยกัน
อืม
ในการทำงานเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
เราก็ถูกละเลงกันแบบนี้และก็ท้ายที่สุดนั้นเนี่ย นะครับที่มาของการเลือกตั้งมันลักษณะการประมูลแข่งขันละ นะครับไม่ใช่เรื่องการหาเสียงตามหลักการประชาธิปไตย บ้านเมืองมันจึงเดินมาถึงจุดว่ามันใช่ไหม
อืม
นะครับมันไม่ใช่หมายความว่า เเราก็ติดกับพิธีกรรมอันนี้กันต่อ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าประชาธิปไตยมันก็ต้องทบทวนตัวเองเหมือนกัน ว่าเนี่ยครับไอ้ที่เดินอยู่วันนี้ มันใช่จริงไหม
อืม คือไอ้ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เรียกว่าประชาธิปไตยจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมคะ
มัน
บางคนเนี่ยมีการไปตีความตั้งแต่ เอ่อ วันเกิดทนายนกเขาบอกว่าอ้าวแนวคิดโดยเฉพาะมีการไปพาดหัวของสื่อที่เป็นมุมความเห็นของอาจารย์เจตนะคะ
อ่า
เรื่อง เอ่อ ไม่เอาแล้วประชาธิปไตย คนก็ตีความกันไปกว้างขวางมาก
คือหมายความว่าผมนี่ก็เคยพูดหลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ว่าตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาเนี่ย เราไม่เคยมีประชาธิปไตยที่แท้จริง แม้แต่เพียงวันเดียว ไม่มีวันไหนที่เป็นประชาธิปไตยจริงๆนะครับมันเป็นเพียงแค่คำพูด
ค่ะ
เป็นเพียงแค่รูปแบบพิธีการ แต่ไม่มีจิตวิญญาณ ของคำว่าประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะอยู่แบบนี้กันโดยไม่ปรับเปลี่ยน เวียดนามมันปรับเปลี่ยนประเทศมันก็พาข้าม
ค่ะ
นะครับของเราไม่จีนเนี่ยนะครับ เมืองคนจำนวนเป็นพันล้านคนนะ ถ้าเขาไม่ปราบปรามเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย นะครับเขาก็เปลี่ยนประเทศไม่ได้ จนกระทั่งกลายเป็นประเทศที่พัฒนาไปไกลมาก นะครับคนเห็นจีนเมื่อหลายสิบปีก่อนกับวันนี้คนละเรื่องเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็อยู่ที่ผู้ปกครอง
ค่ะ
ว่าเนี่ยนะครับจะมีทิศทางในการบริหารประเทศอย่างไร เวียดนามเนี่ยนะครับผ่านทั้งสงครามฝรั่งเศส ผ่านทั้งสงครามอเมริกา นะครับ คนตายก็ไม่รู้กี่ล้านคน แต่ว่านี่นะครับเขาเป็นประเทศที่ปกครองด้วยคอมมิวนิสต์ แต่เนี่ยครับเขาสามารถปรับรูปเหมือนจีน
อืม
นะครับ แต่ว่าหลักใหญ่ที่เขาปราบเรื่องเดียวคือการทุจริตคอร์รัปชัน
ค่ะ
ของเรานี่พร้อมจะอยู่ในในสถานการณ์แบบนี้ เราเป็นประเทศ นะครับที่มีความโปร่งใสเนี่ยนะครับสามสิบสี่คะแนน จากร้อยคะแนน แต่ว่าเรามีความต้องการ นะครับกับเท่ากับประเทศที่มีความโปร่งใสเกือบเต็ม
อืม
นะครับทำไมประเทศนั้นทำได้ ความจริงก็ตอบง่ายๆว่าประเทศเขามันไม่มีเรื่อง นะครับการทุจริตคอร์รัปชันเหมือนกับประเทศไทย
ค่ะ
กรณีคาสิโนนี่มีความชัดเจน คือประเทศ <coughs> นะครับที่หาความโปร่งใสไม่เจอนะ นะครับและยิ่งไปทำเรื่องเนี่ยนะครับ มันทำลาย คนภายในชาติ มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำซ้ำสถานการณ์ แต่ว่าอยากอยากได้ความเป็นจริงคุณทำให้ประเทศมันเท่ากับเขาเสียก่อน
ค่ะ อืม
อยากได้เท่าเขา
บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง มีวางระบบที่สามารถตรวจสอบได้อย่างโปร่งใส
คือประเทศมันต้องเปลี่ยนระบบเดิมมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับบ้านเมืองมันพัง
ค่ะ
และเนี่ยนะครับถ้าไม่คิดจะฟื้น
อืม
นักลงทุนที่มีอยู่มันก็หนีออก
ค่ะ
คนใหม่ก็ไม่เข้ามานะครับเวลานี้เนี่ย นะครับมือเศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ย ต่างก็เตือนเรื่องรัดเข็มขัดกันทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ย มันจะหนักมากกว่านี้นะ
ค่ะ
ให้กุมเงินเอาไว้แต่ปัญหาไม่รู้หาเงินที่ไหนมากุมอ่ะ
<chuckles>
บ้านเมืองมันจะเดินในทิศทางที่หนักมากที่สุด
ค่ะ
และเราไม่ได้เห็น ถึงวี่แวว ถึงความสำเร็จ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าพอความเชื่อมั่นมันไม่มีเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยนะครับในภูมิภาคนี้เจอเหมือนกันหมด
ค่ะ
และทำไมเราเราแก้ปัญหาไม่ได้อยู่อยู่ที่เดียว
อืม
นะครับใครไม่เจอบ้างในแต่เรื่องเจอทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ว่าการที่เราเนี่ยครับมีการเมืองแบบนี้ นะครับเพื่อนฟื้นได้เพื่อนอยู่ได้แต่เราอยู่ไม่ได้ อธิบายเรื่องอะไร เห็นไหมคือยอมรับความเป็นจริงกันบ้างว่ามันมันไปไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ หรือ หรือลองให้โอกาสพรรคการเมืองอีกสักครั้งได้ไหมคะ คุณจตุพรว่าให้เขาได้มีโอกาสได้ ได้ทำหน่อย บางทีมันอาจจะมีพรรคเหมือนเพื่อไทยก็ได้ที่อะไรที่ไม่ได้หาเสียงไว้แต่จะทำ อย่างเช่นจะไปรีดไขมันส่วนเกินออกจากองค์กรที่หลายคนมองว่ามันใหญ่มันเทอะทะ เงินงบประมาณส่วนมากก็เอาไปลงกับรายจ่ายประจำอะ งบพัฒนาไม่เหลือแล้ว มันอาจจะมีสักพรรคที่ทำเหมือนเพื่อไทยก็ได้ที่ไม่ได้หาเสียงหรอกว่าจะลดจำนวนข้าราชการหรือว่าหน่วยงานใดๆจัดสรรองค์กรใหม่
เขาเนี่ยหาเสียงปฏิรูประบบราชการ ไม่
<laughs> เพื่อไทยเขาไม่ได้ ไม่ได้หาเสียงเรื่องบ่อนเหมือนกัน เขาก็จะทำ มันอาจจะมีบางพรรคที่เขาอาจจะ ไม่หาเสียงแล้วเขาจะทำอะไรแบบนี้ก็ได้
คือบ้านเมืองเนี่ยมันต้องคิดเปลี่ยน
ค่ะ
คือเขาอยากจะทำตัวนะมีปัญญาเข้ามาทำให้
อืม
เห็นไหม คือเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือมันเห็นได้ก่อน
ค่ะ
นะครับอยากอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเป็นจริงด้วย เพียงแต่ว่าต้องการจะชี้ ให้กับคนไทยได้แลเห็นว่า บัดนี้มันคือคำตอบใช่ไหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมุมมองณขณะนี้คือ คือวันนี้ประชาธิปไตยมันไม่จริงอยู่แล้ว
ค่ะ
บ้านเมืองเราเผด็จการก็ปลอมประชาธิปไตยก็ปลอม เผด็จการมันก็สมคบกับทุนอะ ประชาธิปไตยก็กับทุน
ค่ะ
นะครับ ถือปืนเข้ามาก็ถือเงินเข้ามา เละพอๆกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าบ้านเมืองนั้น มันไม่ได้รับการแก้ไข นะครับเพราะสิ่งที่พวกนี้ประกาศถ้ามันทำเนี่ย นะครับป่านนี้บ้านเมืองเจริญแล้ว นะครับประกาศเพียงแค่ต้องการคะแนนเสียง พอเป็นมาแล้วนี่ก็เหลวเป๋วไม่ทำ นะครับไอ้ที่ประกาศไม่ทำไอ้ที่ทำไม่ได้ประกาศ เห็นไหมแล้วก็ เราจะไปฝากความหวังให้กับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบแม้กระทั่งเรื่องคำพูด นะครับที่ใช้ในการหาเสียงและเป็นเหตุให้ประชาชนตัดสินใจ แต่ว่าเนี่ยนะครับ ถ้าประชาธิปไตยมันตัดสินตัดสินกันด้วยเงินตราเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมเงินเนี่ยนะครับ ที่มันจะได้มาก็แบบที่เราแลเห็นกันอยู่เนี่ย ว่าจะมาช่องไหนได้ ถ้าประชาธิปไตยแบบประมูลราคาเนี่ย เราก็จะมีโฉมหน้าประเทศกันอีกแบบ นะครับที่มีการทักท้วงก็มันคือประชาธิปไตยแบบนี้ใช่ไหม
อืม
นะครับหรือว่าใครไม่เห็นปัญหา
อืม
หรือว่าดัดจริตว่าเราเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
แต่แต่ทำไมเอสหรัฐอเมริกา มันไปลงทุนในประเทศคอมมิวนิสต์ ไม่มาลงทุนในประเทศประชาธิปไตยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น มันจึงคำตอบก็คือว่า มันไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบนี้
อ่า
นะครับเพราะเนี่ยนะครับประชาธิปไตยที่คิดราคาค่าหัวเนี่ย มันไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีการสังคายนากันเนี่ย
อืม
บ้านเมืองเนี่ยนะครับก็อยู่แบบนี้ก็สารวันเตี้ยลง
อืม แล้วก็ยากที่พรรคการเมืองจะ จะทำให้มันเป็นอย่างที่ประชาชนอยากเป็นใช่ไหมคะ
ก็ก็ท้ายที่สุดก็ ก็ต้องมีหน้าที่ในการหาเงิน นะครับเงินขาวไม่ได้ก็เงินเทา แล้วก็ท้ายที่สุดก็ ก็ไปจัดการไปประมูลซื้อมา
อืม ก็ส่วนหนึ่งก็ประชาชนเองก็รับเงินแล้วก็ให้คะแนนด้วย
ก็ ก็ทำยังไงอ่ะ
อืม
เห็นไหมแล้วเราจะปล่อยประเทศเป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับที่นี่ไง พอสังคมมันเป็นแบบนี้เนี่ย นะครับมันก็ต้องกล้าคิด มันก็ต้องกล้าสวนเหมือนกันว่า เฮ้ยบ้านเมืองจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
เราไม่ได้มีใครรังเกียจเรื่องประชาธิปไตยแต่ว่า มันไม่ใช่แบบนี้จริงอ่ะ
อย่างนี้เรียก
อ่า
ประชาธิปไตยเหรอ
เพราะมันไม่เคยเป็นอยู่จริงแม้แต่เพียงวันเดียวอยู่แล้ว มันเพียงแต่ว่านะครับจะเอาไอ้ระบอบไหนมาห่มตัวแต่พฤติกรรมสันดานคนมันยังเหมือนเดิม
อืม
เห็นไหม ทีนี้เนี่ยนะครับ มันต้องกล้าคิดดังๆนะครับสื่อความของแต่ละส่วน
ค่ะ
เพราะต้องการให้เห็นว่าบ้านเมืองนั้นมันปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับยกเว้นว่าจะทนโทษนะครับดักดาน นะกับไอ้สภาพมายากันแบบนี้
อืม
ก็อยู่หลอกลวงตัวเองไปวันๆ
ค่ะ
กับเรื่องประชาธิปไตยในภายใต้ประเทศเนี่ยนะครับที่กำลังจะล้มคลืนลงทุกขณะ
อืม